สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะดีใจที่ได้มาอยู่ด้วยกันอีกในวันนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อที่เราจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวอีกมากมายนะคะเอาล่ะเข้ามาเริ่มกันเลยไหมคะการพบกันที่แปลกประหลาดของแยมสตรอเบอรี่และสลัดมันฝรั่งประเทศไทยกำลังขายอาหารเหลืออยู่หรือโอลิเวียและโคนเอสองสาวชาวแคนาดาที่เดินทางมาประเทศไทยในทริปจบการศึกษาซึ่งเป็นประเทศที่พวกเธอใฝ่ฝันถึงมาตั้งแต่เด็กในที่สุดก็ได้มาเยือนสมใจเสียทีไม่ว่าจะไปที่ไหนถนนหนทางของประเทศไทยก็สะอาดและมีชีวิตชีวาเหมือนที่เคยเห็นในทีวีหรือในหนังสือนำเที่ยวกิริยาทางของผู้คนก็สุภาพและดูดีไปเสียทุกอย่างประเทศไทยนี่อาจจะเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมจริงๆก็ได้นะขณะที่พวกเธอกำลังเริ่มรู้สึกเช่นนั้นในเย็นวันหนึ่งพวกเธอก็ได้หยุดยืนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งร้านสะดวกซื้อเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยแม้จะอยู่ที่แคนาดาแต่ร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยกลับดูเหมือนมีบรรยากาศที่พิเศษบางอย่างสองสาวเดินเข้าไปในร้านนั้นอย่างไม่ตั้งใจและเมื่อได้พบกับสินค้าชิ้นหนึ่งพวกเธอก็ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะเพราะไม่เข้าใจว่ากำลังมองดูอะไรอยู่ทั้งสองตกใจมากจนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นนี่มันสินค้าจริงๆเหรอไม่ใช่อาหารที่กินเหลือใช่ไหมบรรจุภัณฑ์ดูธรรมดาอย่างยิ่งแต่ทันทีที่เห็นของข้างในความสงสัยอย่างหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเธอแท้จริงแล้วสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นคืออะไรกันแน่และเหตุใดพวกเธอจึงต้องตกตะลึงกับสินค้านั้นเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยเมืองที่สวยงามซึ่งมีทั้งทะเลและภูเขาอยู่ร่วมกันถนนหนทางเรียงรายไปด้วยคาเฟ่และร้านบูติกขณะที่ตึกระฟ้าตั้งตระหง่านอยู่ไกลๆแต่เพียงแค่เดินไปไม่ไกลก็สามารถพบกับสวนสาธารณะที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติหรือชายหาดที่เงียบสงบได้โอลิเวียและโคนเอที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งเช่นนั้นเพิ่งจะจบการศึกษาในระดับมัธยมปลายปลายเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของวันหยุดฤดูร้อนสำหรับทั้งสองคนที่ถอดชุดนักเรียนออกแล้วการสำเร็จการศึกษาไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นประตูสู่ความฝันที่วาดไว้มานานใช่แล้วเราไปเที่ยวทริปจบการศึกษากันในช่วงฤดูร้อนก่อนเข้ามหาวิทยาลัยกันเถอะสิ่งที่ดึงดูดใจของพวกเธอคือประเทศไทยประเทศที่อยู่ห่างไกลข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกพวกเธอรู้จักประเทศนี้ครั้งแรกจากฉากหนึ่งในละครไทยที่เคยดูตอนเด็กๆภาพที่ปรากฏบนจอคือทิวทัศน์ของเมืองที่ได้รับการจัดระเบียบอย่างดีวัดวาอารามที่เงียบสงบและภาพผู้คนที่ยิ้มแย้มอยู่ใต้ต้นลีลาวดีที่ดอกกำลังร่วงโรยทิวทัศน์ที่อยู่อีกฟากของจอทีวีนั้นได้เปลี่ยนจากความฝันมาเป็นเป้าหมายในไม่ช้าจากที่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะไปก็กลายเป็นที่ที่ต้องไปให้ได้ในตอนนี้แม้จะต้องเผชิญกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยและเส้นทางในอนาคตแต่ความฝันนั้นก็ไม่เคยเลือนหายไปและในที่สุดเมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมปลายความปรารถนาของทั้งสองก็กำลังจะเป็นจริงถ้าเราจะไปประเทศไทยช่วงปิดเทอมฤดูร้อนจะดีไหมคะวันหนึ่งโอลิเวียเอ่ยถามอย่างระมัดระวังคุณแม่ของเธอทำหน้าประหลาดใจเล็กน้อยแต่ไม่นานก็ยิ้มและพยักหน้าให้ถ้าไปด้วยกันสองคนก็ไม่เป็นไรจะระวังอย่าไปในที่ที่อันตรายนะพ่อแม่ของคนเอเองก็อนุญาตให้เดินทางได้อย่างง่ายดายภายใต้เงื่อนไขบางประการไม่กี่วันหลังจากพิธีจบการศึกษาพวกเธอก็มารวมตัวกันที่คาเฟ่เจ้าประจำกลางสมุทรโน้ตและวางแผนการเดินทางพลางกินข้าวเหนียวมะม่วงไปพลางแลกเปลี่ยนคำถามง่ายๆกันว่าถนนที่สยามสแควร์จะคนเยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอ หรือนักท่องเที่ยวจะเข้าไปในวัดพระแก้วได้ไหมนะ ระหว่างนั้นแผนการที่เป็นรูปธรรมอย่างกินมื้อเที่ยงเป็นส้มตำที่ตลาดน้ำหรือใส่ชุดไทยถ่ายรูปเล่นก็ค่อยๆถูกเพิ่มเข้ามาทีละอย่างความรู้สึกที่ความฝันกลายเป็นความจริงและใกล้เข้ามาทุกขณะที่เปิดสมุดไปทีละหน้าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่หาอะไรมาแลกไม่ได้เลยและแล้ววันนั้นก็มาถึงระหว่างทางไปยังสนามบินที่ลมทะเลพัดผ่านแม้ทั้งสองจะดูตื่นเต้นอยู่บ้างแต่ในมือที่จับกระเป๋าเดินทางนั้นกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทันทีที่ผ่านประตูทางออกขึ้นเครื่องทั้งสองก็จับมือกันโดยไม่ได้พูดอะไรโลกที่ห่างไกลซึ่งเคยอยู่อีกฟากของจอในวันนั้นบัดนี้กำลังจะกลายเป็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าแล้วเมื่อขึ้นเครื่องบินและนั่งประจำที่โอลิเวียก็หยิบหนังสือบทสนทนาภาษาไทยออกจากกระเป๋าแล้วเริ่มฝึกออกเสียงด้วยเสียงเบาๆว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะโคนเอเห็นท่าทางที่จริงจังนั้นก็อดหัวเราะไม่ได้ภาพนั้นช่างน่ารักน่าเอ็นดูเพราะมีความไร้เดียงสาแบบเด็กๆปะปนอยู่ความจริงที่ว่าทั้งสองกำลังมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยเริ่มค่อยๆชัดเจนขึ้นไม่นานถาดอาหารบนเครื่องก็ถูกนำมาเสิร์ฟเมนูคือผัดไทยทันทีที่เปิดฝาออกกลิ่นหอมหวานปนเค็มที่ลอยมาพร้อมกับไอน้ำก็ทำให้โคนเอตาเป็นประกายเพียงแค่ได้สัมผัสกับความเป็นไทยแม้จะอยู่บนท้องฟ้าก็ทำให้ความคาดหวังพองโตขึ้นไปอีกหลังจากนั้นทั้งสองก็จ้องมองวิดีโอแนะนำการท่องเที่ยวประเทศไทยบนจอภาพอย่างไม่วางตาสันเขาของดอยอินทนนท์สะท้อนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่วัดในอยุธยาลมพัดผ่านใบไม้และถนนยามค่ำคืนของกรุงเทพก็ส่องประกายระยิบระยับด้วยแสงไฟหลากสีโอลิเวียและโคนเอได้แต่จ้องมองรอยยิ้มของผู้คนที่เดินอยู่บนถนนทีหนะเต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่งโดยไม่พูดอะไรต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงให้ได้เลยนะจะหาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อได้ไหมนะถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อเขาว่าแซนด์วิชช็อปร้อนอร่อยมากเลยนะแม้แต่บทสนทนาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยครั้งใหม่ทั้งหมดช่วงเวลาที่ใจเต้นระทึกที่สุดในชีวิตของพวกเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแน่นอนแล้วหลังจากการเดินทางอันยาวนานเครื่องบินก็ลงจอดอย่างนุ่มนวลขณะที่เครื่องค่อยๆชะลอความเร็วเสียงประกาศภาษาไทยที่นุ่มนวลก็ดังขึ้นจากลำโพงแม้จะเป็นจังหวะที่ไม่คุ้นหูแต่ก็ฟังดูอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยทันทีที่ได้ยินคำนั้นโอลิเวียและโคนเอก็หันมามองหน้ากันโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกเหมือนจริงที่นุ่มนวลราวกับว่าพวกเธอที่เคยอยู่อีกฟากของจอภาพยนตร์ได้กลายเป็นตัวละครในเรื่องราวนั้นไปแล้วได้โอบล้อมร่างกายของพวกเธอไว้เมื่อลงจากเครื่องบินอากาศที่อบอวลไปด้วยความชื้นก็สัมผัสกับผิวน้ำหนักของอากาศและความร้อนที่เงียบสงบซึ่งแตกต่างจากแวนคูเวอร์โดยสิ้นเชิงสีของท้องฟ้าเสียงนกร้องที่ได้ยินมาแต่ไกลและโครงร่างของอาคารที่ปรากฏเรือนรางอยู่ไกลออกไปทุกสิ่งทุกอย่างดูใหม่แต่กลับให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะประเทศไทยโคนเอเอ่ยขึ้นโอลิเวียพยักหน้าช้าๆอย่างลึกซึ้งสีหน้าของทั้งสองคนที่ยืนต่อแถวรอตรวจคนเข้าเมืองยังคงมีความตึงเครียดอยู่แต่ทันทีที่เจ้าหน้าที่ที่ปรากฏตัวขึ้นหลังเคาน์เตอร์ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนบรรยากาศที่ตึงเครียดก็คลายลงทันทีแม้จะมีช่วงที่พูดไม่ออกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เร่งรัดแต่รอสักครู่แล้วอธิบายช้าๆด้วยภาษาอังกฤษที่น่าฟังเมื่อรับกระเป๋าและเดินผ่านประตูอัตโนมัติของล็อบบี้ออกมาก็มีพนักงานในเครื่องแบบคนหนึ่งเข้ามาทักทายทราบเส้นทางไปโรงแรมหรือยังครับเป็นความใจดีที่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งราวกับทักทายเพื่อนที่กำลังหลงทางความเอาใจใส่นั้นทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่นในใจขณะเดินไปยังจุดรอรถแท็กซี่ เมื่อขึ้นไปบนรถแท็กซี่ภายในที่สะอาดและสะดวกสบายก็ต้อนรับพวกเธอคนขับอยู่ในชุดเชิ้ตเรียบร้อยเขายิ้มอย่างอ่อนโยนผ่านกระจกมองหลังและถามจุดหมายปลายทางเป็นภาษาอังกฤษแม้สำเนียงจะไม่สมบูรณ์แบบแต่สีหน้าของเขาก็สื่อถึงความจริงใจได้อย่างเต็มเปี่ยม มาเที่ยวเหรอครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ เสียงของเขามีความอบอุ่นที่ทำให้รู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด เมื่อถึงโรงแรมก็มองเห็นพนักงานเปิดประตูในชุดเครื่องแบบเรียบร้อยอยู่หลังกระจกรถทันทีที่ก้าวเข้าสู่ประตูหน้าอากาศเย็นสบาย พร้อมกับเสียงที่นุ่มนวลก็ต้อนรับพวกเธอ ยินดีต้อนรับครับ พนักงานต้อนรับอธิบายทุกอย่างอย่างใจดี โดยใช้ภาษาอังกฤษสลับกับภาษาไทยการตอบรับที่ละเอียดอ่อนนั้นทำให้ทั้งสองรู้สึกวางใจได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเข้าไปในห้องและเปิดม่านออกแสงไฟนับไม่ถ้วนที่ส่องสว่างเมืองยามค่ำคืนก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ที่นี่เหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลย โอลิเวียพึมพำเบาๆคนเอก็พยักหน้าอย่างเงียบๆแม้จะยังไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยสักแห่ง แต่ในใจของทั้งสองก็มีความประทับใจที่ไม่อาจจะบรรยายเป็นคำพูดได้เกิดขึ้นแล้ว วันรุ่งขึ้นจุดหมายของทั้งสองคือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ของไทยเมื่อออกจากโรงแรมอากาศยามเช้าของเมืองก็สดชื่นและแม้แต่ความวุ่นวายในชั่วโมงเร่งด่วนก็ยังให้ความรู้สึกที่สงบอย่างน่าประหลาดเมื่อมาถึงสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดคนเอยืนอยู่หน้าประตูตรวจตั๋วและอุทานออกมาเบาๆสถานีรถไฟฟ้าของไทยเงียบขนาดนี้เลยเหรอแม้จำนวนคนจะไม่น้อยเลยแต่กลับไม่รู้สึกถึงความจอแจเลยผู้คนที่ยืนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบการเคลื่อนไหวที่ไม่มีสิ้นเปลืองไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็สัมผัสได้ถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่สะดุดตาคือป้ายบอกทางที่จัดไว้อย่างดูง่ายข้อมูลที่แสดงผลในหลายภาษานอกจากภาษาไทยแล้วยังมีภาษาอังกฤษจีนและญี่ปุ่นทำให้ทั้งสองต้องเบิกตากว้างใจดีเกินไปแล้วทั้งสองมองหน้ากันแล้วหัวเราะเมื่อนั่งรถไฟฟ้าไปถึงที่หมายอาคารห้างสรรพสินค้าขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นเมื่อก้าวเข้าไปในประตูที่เปิดอัตโนมัติพื้นที่ที่ราวกับเป็นอีกโลกหนึ่งก็โอบล้อมพวกเธอไว้แสงไฟที่นุ่มนวลเพลงประกอบที่แผ่วเบาและแตกต่างกันไปในแต่ละชั้นและสินค้าที่จัดวางอย่างสมบูรณ์แบบราวกับเป็นเวทีในแต่ละแผนกใครเป็นคนจัดของพวกนี้อยู่ตลอดเวลากันนะเสียงของโอลิเวียเจือไปด้วยความประหลาดใจและความนับถือเมื่อไปถึงแผนกเครื่องสำอางพนักงานคนหนึ่งก้มศีรษะเล็กน้อยและกล่าวทักทายว่าสวัสดีค่ะเป็นระยะห่างที่พอเหมาะพอดีไม่ใกล้และไม่ไกลจนเกินไปท่าทีที่เหมือนจะคอยดูแลอยู่ห่างๆอย่างไม่สร้างความกดดันทำให้ทั้งสองรู้สึกสบายใจเมื่อถามถึงสินค้าที่สนใจพนักงานก็ตอบกลับด้วยภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วไม่ใช่แค่การสื่อสารด้วยคำพูดแต่ยังมีความอบอุ่นแฝงอยู่ในทุกท่วงท่าการมองและสีหน้านี่สินะที่เรียกว่าความมีน้ำใจแบบไทยๆความคิดนั้นผุดขึ้นในใจของทั้งสองอย่างเงียบๆระหว่างที่เดินอยู่ในห้างทั้งสองก็สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งจากบรรยากาศรอบตัวไม่มีใครคุยกันเสียงดังหรือเดินอย่างรีบร้อนแต่ก็ไม่ใช่บรรยากาศที่เย็นชากลับมีความอบอุ่นที่น่าพอใจไหลเวียนอยู่ผู้คนเดินไปตามทางเดินด้วยฝีเท้าที่เงียบสงบหยิบสินค้าขึ้นมาดูแล้ววางลงอย่างระมัดระวังและบางครั้งก็เห็นคนโค้งคำนับเล็กน้อยให้กันเมื่อเดินสวนกันตอนที่ขึ้นลิฟต์คุณยายท่านหนึ่งที่ขึ้นมาด้วยกันยิ้มและทักทายพวกเธอเบาๆเป็นความอ่อนโยนที่เหมือนเป็นนิสัยติดตัวไม่ใช่กฎที่ถูกบังคับคนเอคิดว่าการทักทายคนแปลกหน้าอย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้แหละคือวัฒนธรรมที่แท้จริงขณะที่นั่งดื่มเครื่องดื่มในพื้นที่พักผ่อนคนเอก็พูดขึ้นเบาๆว่าไม่ใช่แค่พนักงานนะที่ใจดี โอลิเวียก็พยักหน้าเห็นด้วย อื้อเหมือนกับว่าทุกคนทำจนเป็นนิสัยไม่ว่าจะมีใครมองอยู่หรือไม่ก็ตามสุดยอดไปเลย บทสนทนาของทั้งสองดำเนินไปถึงความแตกต่างกับแคนาดา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพวกเธอ ที่แคนาดาการเป็นตัวของตัวเองการมีอิสระเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ที่ไทยรู้สึกว่าพวกเขาคิดถึงคนรอบข้างมากๆเลย ไม่ใช่ว่าที่ไหนดีกว่ากัน แต่การที่ได้ตระหนักถึงความแตกต่างเช่นนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุด ท้ายที่สุดที่ทั้งสองมุ่งหน้าไปคือโซนอาหารชั้นใต้ดินที่นั่นราวกับเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะขนมไทยที่วางอยู่ในตู้กระจกสะท้อนฤดูกาลด้วยสีสันที่งดงามและรูปทรงที่ประณีตและข้าวกล่องแต่ละกล่องก็มีการจัดแบ่งช่องอย่างพิถีพิถันและมีสีสันที่หลากหลาย นี่มันไม่เหมือนของฝากเลยแต่เหมือนงานศิลปะมากกว่า โอลิเวียอุทานด้วยความชื่นชมคนเอก็พยักหน้าเห็นด้วย ระหว่างทางเดินกลับโรงแรมจากห้างสรรพสินค้าแสงยามเย็นกำลังย้อมเมืองให้เป็นสีอ่อนโยนขณะนั้นเองแสงไฟสว่างวาบที่อีกฟากของทางเท้าก็เข้ามาในสายตาเป็นร้านสะดวกซื้อเล็กๆที่มีกระจกใสสะอาดน่าประทับใจแวะเข้าไปดูหน่อยไหมโอลิเวียเอ่ยขึ้นคนเอก็พยักหน้าเห็นด้วยเมื่อก้าวเข้าไปในร้านเสียงอิเล็กทรอนิกส์แผ่วเบาพร้อมกับเสียงต้อนรับอัตโนมัติก็ดังขึ้นแม้จะเป็นพื้นที่แคบๆแต่สินค้าก็ถูกจัดเรียงอย่างสวยงามราวกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตย่อส่วนทั้งอาหารของใช้ในชีวิตประจำวันเครื่องเขียนนิตยสารทุกอย่างดูเล็กกระทัดรัดและที่สำคัญคือสะอาดสะอ้านขณะนั้นเองสิ่งที่ดึงดูดสายตาของทั้งสองคือป้ายเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือวางอยู่ที่ปลายชั้นวางภาพวาดที่ใช้ปากกามาร์กเกอร์สีสวยและตัวอักษรที่บรรจงเขียนราวกับเป็นจดหมายสั้นๆที่ใครบางคนเขียนด้วยใจแม้แต่กระดาษแผ่นนั้นก็ยังสัมผัสได้ถึงความละเอียดอ่อนของประเทศนี้ดูนั่นสิเขียนว่าเปิด 24 ชั่วโมงด้วยการที่สถานที่แห่งนี้ได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพนี้โดยใครบางคนตลอดทั้งวันทั้งคืนทำให้ทั้งสองประหลาดใจอีกครั้งในที่สุดทั้งสองก็หยุดอยู่ที่มุมแซนด์วิชช็อปร้อนเคสใสที่เรียงรายไปด้วยบรรจุภัณฑ์รูปทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆชื่ออย่างแฮมชีสหมูหยองพริกเผาและไส้กรอกชีสเรียงกันเป็นจังหวะเหมือนกับหนังสือภาพสีสันสดใสนี่กินได้ด้วยมือเดียวเลยนะเหมาะกับตอนไปปิกนิกเลยโคนเอพูดพร้อมกับหยิบขึ้นมาโอลิเวียที่อยู่ข้างๆก็หยิบแซนด์วิชขึ้นมาอันหนึ่งรูปทรงก็น่ารักเหมือนของขวัญเลยมันไม่ได้เป็นเพียงของว่างธรรมดาแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นของขวัญที่ใครบางคนตั้งใจเตรียมให้เมื่อเดินไปที่เคาน์เตอร์ชำระเงินก็เห็นแถวที่รอคิวอย่างเงียบสงบชายในชุดสูทที่ยืนอยู่ข้างหลังดูเหมือนจะรีบร้อนแต่เขาก็ยืนนิ่งๆโดยรักษาระยะห่างจากทั้งสองอย่างเพียงพอโอลิเวียเห็นดังนั้นจึงกระซิบเบาๆว่าเขาคงจะรีบแน่ๆแต่ไม่มีใครเร่งเลยเมื่อมายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์พนักงานหนุ่มคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆเขาสวมเครื่องแบบที่เรียบร้อยและมีรอยยิ้มที่สุภาพแม้จะดูประหม่าเล็กน้อยสวัสดีครับคำพูดสั้นๆแต่อบอุ่นนั้นซึมซาบเข้าสู่หัวใจของทั้งสองพนักงานตรวจสอบสินค้าทีละชิ้นอย่างละเอียดและถามว่าต้องการถุงหรือไม่หรือต้องการส้อมหรือช้อนหรือไม่ทุกการกระทำดูคล่องแคล่วแต่ก็สุภาพอย่างยิ่งเมื่อชำระเงินเสร็จพนักงานยื่นใบเสร็จและถุงให้พร้อมกับก้มศีรษะลงลึกและกล่าวว่าขอบคุณครับแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่สิบวินาทีแต่ช่วงเวลานั้นกลับตราตรึงอยู่ในใจของทั้งสองอย่างน่าประหลาดในช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเล็กๆแห่งนั้นทั้งสองได้สัมผัสกับเศษเสี้ยวของชีวิตคนไทยอย่างแท้จริงและในบรรดาสิ่งเหล่านั้นมีเหตุการณ์หนึ่งที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจอย่างยิ่งมันเกิดขึ้นที่ชั้นวางของที่พวกเธอแวะเป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะเดินไปยังเคาน์เตอร์ชำระเงินมันเป็นช่วงเวลาก่อนที่พวกเธอกำลังจะเดินไปจ่ายเงินทันใดนั้นโอลิเวียก็หยุดเดินเธอเบิกตากว้างจ้องมองไปที่มุมหนึ่งของชั้นวางและเผลออุทานออกมาเบาๆโคเอ ดูนั่นสิ ที่เธอชี้ไปคือมุมแซนด์วิชที่ดูเหมือนจะมีอยู่ทุกที่แต่สินค้าชิ้นหนึ่งที่วางอยู่ตรงนั้น กลับเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของพวกเธอไปอย่างสิ้นเชิงสิ่งที่ห่อด้วยพลาสติกใสนั้นคือแซนด์วิชขนมปังแต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยส่วนผสมที่แปลกตาอย่างยิ่งด้านหนึ่งเป็นสลัดมันฝรั่งบดกับไข่อีกด้านหนึ่งเป็นสลัดกะหล่ำปลีซอยกับปูอัดและที่คั่นกลางระหว่างนั้นคือแยมสตรอเบอรี่สีแดงสด พระเจ้าช่วย ไม่น่าเชื่อเลย ในแซนด์วิชมีแยมสตรอเบอรี่ โคนเอพยายามกลั้นหัวเราะพลางหยิบสินค้าชิ้นหนึ่งขึ้นมาอ่านฉลาก แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ ทันใดนั้นในหัวของทั้งสองก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม พวกเธอรู้จักสลัดมันฝรั่งและรู้จักแยมสตรอเบอรี่ แต่แนวคิดที่จะนำทั้งสองอย่างมารวมกันนั้น เป็นสิ่งที่พวกเธอไม่สามารถเข้าใจได้เลย แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ นี้เป็นชื่อที่คุ้นเคยสำหรับคนไทยโดยเฉพาะแฟนละครไทยที่มาของมันมีหลายทฤษฎี แต่ทฤษฎีที่มีน้ำหนักที่สุดคือมันถือกำเนิดขึ้นที่ร้านค้าในสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในกรุงเทพในช่วงปลายทศวรรษ 1990 เมื่อการถ่ายทำละครใช้เวลายาวนานขึ้นเจ้าของร้านค้า จึงได้ผสมวัตถุดิบหลายอย่างเข้าด้วยกันเพื่อทำแซนด์วิชให้นักแสดงที่หิวโหยแซนด์วิชในตำนานที่เคยเป็นที่นิยมอย่างลับๆในหมู่นักแสดงในยุคนั้น เมื่อเวลาผ่านไปตอนนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในของว่างที่ไม่เหมือนใคร แต่เป็นที่รักและสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ แต่สำหรับโอลิเวียและโคนเอที่ไม่รู้เบื้องหลังเช่นนี้มันจึงเป็นสิ่งที่แปลกใหม่อย่างสิ้นเชิง นี่มันเหมือนอาหารตลกๆแบบไทยๆหรือเปล่า เหมือนเอาของเหลือๆมายัดรวมกันเลย สีหน้าของโคนเอเต็มไปด้วยความงุนงงและประหลาดใจ แต่สีหน้าของโอลิเวียที่ยืนอยู่ข้างๆกลับแตกต่างออกไปเล็กน้อย เธอมองแซนด์วิชประหลาดนั้นด้วยสายตาที่พินิจในแววตาของเธอ มีความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าที่จะลองผจญภัยเล็กๆแฝงอยู่เมื่อลองคิดดูตั้งแต่เริ่มทริปนี้มาทั้งสองก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่เหนือจินตนาการมาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นแซนด์วิชที่อยู่ตรงหน้านี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้โอลิเวียคิด มาถึงขนาดนี้แล้วลองดูสักตั้งเถอะ โอลิเวียยิ้มกว้างพลางชี้ไปที่แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ ในคำพูดติดตลกนั้นมีความรู้สึกในแง่บวกที่อยากจะสนุกไปกับโลกที่ไม่รู้จักแฝงอยู่ แต่หน้าตามันก็น่าตกใจอยู่นะ โคนเอที่ลังเลอยู่ก็เริ่มใจอ่อนเมื่อเห็นสีหน้าของโอลิเวีย การเดินทางก็คงมีไว้เพื่อเจอกับอะไรที่ไม่รู้จักแบบนี้แหละมั้งคำพูดของโอลิเวียทำให้สีหน้าของโคนเออ่อนลงเล็กน้อยทั้งสองพยักหน้าพร้อมกับหัวเราะปนถอนหายใจว่า นั่นสินะ แล้วหยิบแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์หนึ่งชิ้นจากชั้นวางและเดินไปยังเคาน์เตอร์ เมื่อได้แซนด์วิชมาแล้วทั้งสองก็แวะที่สวนสาธารณะเล็กๆ ที่เจอระหว่างทางกลับโรงแรม พวกเธอนั่งลงบนม้านั่งและหยิบแซนด์วิชเจ้าปัญหาออกจากถุงช้อปปิ้ง จะกินจริงๆเหรอ โคนเอาถาม โอลิเวียตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ มาถึงนี่แล้วจะหนีกลับมันน่าเสียดายกว่านะการเดินทางคือการท้าทายคำพูดนั้นทำให้โคนเอมีความกล้าขึ้นเธอพยักหน้าเล็กน้อย และทั้งสองก็ค่อยๆ แกะห่อออกขนมปังที่นุ่มฟู สลัดมันฝรั่งที่อัดแน่นกะหล่ำปลีที่กรอบและแยมสตรอเบอรี่สีสด ดูอีกทีก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนะ แต่ถ้าอร่อยขึ้นมาละก็สุดยอดไปเลย ทั้งสองแบ่งแซนด์วิชกันคนละครึ่งแล้วกัดเข้าไปพร้อมกันทันใดนั้น ทั้งสองก็หยุดนิ่งราวกับเวลาได้หยุดเดินไปความเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดโคนเอก็เบิกตากว้างและพึมพำออกมา เอ๊ะ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ล่ะ เสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและสับสนนั้นทำให้โอลิเวียค่อยๆ พยักหน้าและลิ้มรสความลงตัวในปาก มันเป็นรสชาติที่ทำให้ติดใจนะขนมปัง สลัดแล้วก็แยมสตรอเบอรี่มันเข้ากันได้เฉยเลย รสชาติที่หักมุมความคาดหมายทำให้ทั้งสองประหลาดใจและหัวเราะออกมาสลัดที่เค็มมัน ความนุ่มของขนมปังฟูและแยมสตรอเบอรี่ที่หวานหอมรสชาติที่ตัดกันนั้นเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อทำให้รู้สึกอยากกินต่อไปเรื่อยๆอย่างน่าประหลาด เมื่อกี้ยังบอกว่าเหมือนกับข้าวเหลืออยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอลิเวียพูดพลางหัวเราะ โคนเอก็ยักไหล่แล้วหัวเราะ อื้อคำพูดนั้นต้องขอถอนคืนจริงๆ ใครจะไปคิดว่าที่มุมหนึ่งของร้านสะดวกซื้อธรรมดาไม่ใช่ร้านอาหารหรูหราหรือโด่งดังจะทำให้หัวใจสั่นไหวได้ขนาดนี้ในแซนด์วิชเล็กๆชิ้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สลัดกับแยมแต่ยังอัดแน่นไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ความประหลาดใจ การท้าทายและประเทศไทยในมุมที่พวกเธอยังไม่เคยรู้จักมาก่อน การเดินทางในประเทศไทยใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ขณะที่นั่งอยู่ในล็อบบี้โรงแรมโอลิเวียก็พึมพำขึ้นมาว่า นี่อยากกินอันนั้นอีกครั้งจัง โคนเอ้เงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้นในแววตาของเธอก็สะท้อนความรู้สึกเดียวกัน หมายถึงแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ใช่ไหม ทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน เมื่อกลับไปที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้งบรรยากาศก็ยังคงเงียบสงบและเป็นระเบียบเหมือนเดิม พวกเธอหยิบแซนด์วิชคนละชิ้นอย่างคุ้นเคยและชำระเงินเมื่อกลับมาถึงห้องพักที่โรงแรมทั้งสองวางถุงลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวังและพูดพร้อมกันว่าจะทานแล้วนะคะ ทันทีที่กัดเข้าไปรสชาติที่คุ้นเคยก็แผ่ซ่านไปทั่วปากความประหลาดใจเมื่อแรกพบ ความกล้าหาญเมื่อลองชิมอย่างระมัดระวังและความประทับใจเมื่อได้พบกับรสชาติที่อร่อยเกินคาดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะฟื้นคืนกลับมาในทุกๆคำที่กัด ตอนแรกก็หัวเราะนะ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกคิดถึงอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งสองมองแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ราวกับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยความลึกซึ้งของเนื้อหาที่เหนือกว่าภาพลักษณ์ภายนอก ความละเอียดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในความแปลกใหม่และความอ่อนโยนที่เหมือนจะโอบกอดหัวใจของผู้ที่ได้ลิ้มลองทุกสิ่งทุกอย่างถูกบรรจุอยู่ในแซนด์วิชเล็กๆชิ้นนี้เช้าวันเดินทางกลับคนเอกำลังดูรูปถ่ายจากการเดินทางในสมาร์ทโฟนของเธอในบรรดารูปเหล่านั้นมีรูปที่พวกเธอกำลังยิ้มและถือแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์อยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะรูปนี้จะเก็บไว้ดูแค่สองคนมันน่าเสียดายไปหน่อยไหมโอลิเวียพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดนั้นรูปที่จะโพสต์ถูกเลือกในทันทีและข้อความที่แนบไปด้วยก็คือความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ของคนเอในวันนั้นขนมปังกับสลัดและแยมสตรอเบอรี่เนี่ยนะสติดีหรือเปล่าตอนแรกนึกว่าเป็นอาหารที่ทำจากของเหลือซะอีกแต่พอกินแล้วแทบร้องไห้เลยปุ่มโพสต์ถูกกดก่อนที่จะขึ้นรถบัสไปยังสนามบินทั้งสองไม่เคยคาดคิดเลยว่านั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่อไปบนรถบัสสมาร์ทโฟนของโอลิเวียสั่นเบาๆเธอเหลือบมองหน้าจออย่างไม่ใส่ใจแล้วดวงตาของเธอก็เบิกกว้างบนหน้าจอมีการแจ้งเตือนหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดจำนวนไหลเพิ่มขึ้นเป็น3หลัก4หลักในพริบตาแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์คืออะไรอยากรู้จังเลยหน้าตาอาจจะน่าตกใจแต่รสชาติต้องติดใจแน่นอนถ้าเป็นแฟนละครไทยต้องรู้จักแซนด์วิชในตำนานนี้ฉันอาจจะไม่ไหวแต่ขอชื่นชมในความกล้าที่ลองแต่ละความคิดเห็นเต็มไปด้วยความประหลาดใจความสนใจ อารมณ์ขันและความเห็นอกเห็นใจที่ไม่คาดคิด แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์เพียงชิ้นเดียวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่แตกต่างกำลังเขย่าความรู้สึกของใครบางคนที่พวกเขาไม่รู้จัก จริงๆ แล้วแซนด์วิชนี้เป็นประเด็นถกเถียงกันในหมู่ชาวต่างชาติมานานแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบสำหรับชาวต่างชาติจำนวนมากแนวคิดในการนำสลัดและแยมสตรอเบอรี่มารวมกันนั้นอยู่นอกเหนือขอบเขตความเข้าใจ แต่เบื้องหลังของปฏิกิริยานั้นคือเรื่องราวที่แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ได้สั่งสมมาอย่างเงียบๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาของว่างที่นักแสดงละครไทยชื่นชอบทานหลังฉากการถ่ายทำถูกเรียกในหมู่แฟนคลับว่าเป็นโซลฟู้ดของดาราและเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่เคียงข้างพวกเขาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่โด่งดังจนถึงช่วงเวลาแห่งความสำเร็จเรื่องราวเหล่านั้นถูกเล่าขานซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในที่สุดแซนด์วิชสถานีโทรทัศน์ก็ได้แทรกซึมเข้าไปในวัฒนธรรมป๊อปของโลกอย่างเงียบๆราวกับเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมละคร มีคอมเมนต์เยอะมากเลยที่บอกว่าอยากลองเพราะเห็นดาราไทยกิน โอลิเวียกล่าว นั่นสินะเหมือนเคยเห็นฉากที่ดารากินอันนี้ในวล็อกอยู่หลายครั้งเหมือนกันไม่คิดเลยว่าจะมีอยู่จริง ความทรงจำในคืนนั้นหวนกลับมาสู่ทั้งสองคนความรู้สึกที่ประหลาดใจ หัวเราะและเบิกตากว้างเมื่อได้ลิ้มลองคำแรกช่วงเวลาที่สิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งปรากฏขึ้นมาในชีวิตจริงระหว่างการเดินทางและประสบการณ์นั้นก็ได้ทำให้ความทรงจำในการเดินทางของทั้งสองชัดเจนและแน่นอนยิ่งขึ้น บ่ายวันหนึ่งหลังจากกลับถึงแคนาดาได้ไม่กี่วันโอลิเวียและโคนเอนั่งอยู่ที่ระเบียงของคาเฟ่เจ้าประจำบนหน้าจอสมาร์ทโฟนของทั้งสองยังคงมีคอมเมนต์ที่ว่าอยากลองกินที่แคนาดาบ้างจังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เราลองทำเองดูไหมความคิดนั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในทันที พวกเธอต้องการคงความนุ่มฟูของขนมปังไว้ให้ได้ส่วนซอสก็คิดว่าจะใช้ของไทยเหมือนเดิม แต่จะปรับให้มีความนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับรสชาติของคนแคนาดาวัตถุดิบที่ต้องใช้ วิธีการขายไปจนถึงแผนการที่จะไปเปิดร้านที่ตลาดนัดสุดสัปดาห์มันไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป แต่เป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกที่ค่อยๆก้าวไปสู่ความเป็นจริง นอกหน้าต่างมองเห็นท้องฟ้าสีครามการเดินทางในประเทศไทยครั้งนั้น ร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นและคำคำนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบัน แซนด์วิชสถานีโทรทัศน์นั้นไม่ใช่แค่ของว่างสำหรับพวกเธออีกต่อไปมันเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่รวบรวมความอ่อนโยน ความคิดสร้างสรรค์และความน่าประหลาดใจของประเทศไทย และได้กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรม การเดินทางสิ้นสุดลงแล้ว แต่การผจญภัยของทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแซนด์วิชจากต่างแดนชิ้นหนึ่งกำลังจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปวาดเรื่องราวบทใหม่ความประหลาดใจจากคำคำเล็กๆนั้นบัดนี้ได้กลายเป็นความฝันที่จับต้องได้